แม่นางเสียวอู่ แม่นางเป็นใครเนี่ยทำไมหน้าไม่เหมือนในการ์ตูน ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ชุดเสียวอู่เข้ามาแล้วนะครับ ชุดสุดท้ายใน collab ถังซาน ก็เสียวอู่นี่เป็นนางเอกในเรื่องใช่ไหมคือร่างจริงเขาเป็นสัตว์วิญญาณกระต่ายอรชร แล้วก็แปลงกายมาเป็นมนุษย์เพื่อฝึกฝนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เสื้อผ้าหน้าผมตามนี้เลย นี่ทรงผมเป็นแบบหูกระต่ายด้วยน่ารักดี ส่วนของอื่นๆในตู้ก็มีชุด princess นะครับ และอันนี้อะไรก็ไม่รู้ มีหน้ากากด้วย อันนี้เป็นท่าเก่าเนาะ ท่าซ้อมน็อกเอาท์ไอ้นวมกระแทกหัวมึนเลย ส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นของเก่าปนๆมา อันนี้อะไรเนี่ย motorbike เป็ดในอ่าง มีเป๋าเป็ดนะครับ ลุยเลยดีกว่าวันนี้ไม่ขออะไรมาก ขอเก้าเพชรครั้งเดียวพอเลยนะฮะ มา โอ้ ได้แปดห้า ลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เอาจริงก็ยังดีแหละ เพราะว่า แปดสิบห้า เนี่ยเป็นรองแค่ เก้า เพชรนะครับ ก็จัดไปเสียวอู่ ลดเหลือ สองร้อยยี่สิบสี่ เพชร คิดเป็นเงินจริงประมาณ หกสิบ บาทนะครับ ชุดนี้ก็เป็นแบบคอสเพย์นะครับ ก็คือจะเปลี่ยนหน้าตาตามตัวละครที่เราใส่นะฮะ เนี่ย อย่างที่ใส่อยู่ อันนี้จะเป็นตัวเคลลี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะ เผื่อว่าหน้าตามันจะเข้ากว่าเคลลี่ เอาเป็นลินละกัน ตัวนี้ก็ออกแนวจีนๆนะฮะ ไหนลองใส่ชุดเสี่ยวอู่ <laughs> มันดูเหมือนเล่นงิ้วไปเลยนะ เออ เสี่ยวอู่ ไหนลองเอาเป็นคาเพลล่าดิ อ่า ตัวนี้ก็น่ารักอยู่นะครับ อ่ะ ลองใส่เสี่ยวอู่หน่อย น้องคา <laughs> ไม่ค่อยเข้านะ อันนี้ก็ดูอ่องๆ อ่า น่าจะโดนไปหลายป่อง ผมว่าเคลลี่อ่ะ น่ารักแล้ว เออ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ไอ้เคลลี่นี่ก็โอเคแล้วนะ ดูได้อยู่ ก็ดูเด็กๆดีนะฮะ วันนี้เราอยู่ทีมอะไรครับ เอ้ย นี่ทีมฉลามบุก เดี๋ยวได้บุกแน่นอน เอาจริง collab ถังซานรอบนี้รู้สึกว่ามันเป็น collab ที่เล็กๆไปเลยนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็น collab นารูโตะ มันเป็น collab ใหญ่ไง ฐานคนดูนารูโตะเขาเยอะ ก็เลยแบบดูยิ่งใหญ่อลังการ มีลูกเล่นในเกมด้วย แต่พอเป็นถังซานเนี่ยก็มีแต่ชุด มีแต่ท่า แล้วก็พวก skin มาขายนะครับ ก็ผมไม่เห็นอะไรที่มันเป็นลูกเล่นในเกมเลยเนอะใช่ไหมไอ airdrop คมบัวนั่นก็ไม่ใช่ของถังซานนะครับ แล้วใครมานั่งทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พี่เขาอยู่ข้างใน อยู่ก่อนเราซะด้วย ดีนะลงมามีอูซี่ ฟาร์มของก่อน ไอเราก็ห้าวซะด้วยสิ เปิดเข้าไปก่อนซะงั้น ในบ้านน่าจะสองสามคนน่ะ จอเลย เอา วิ่งซะงั้น อ่ะแล้ว ลงมาอย่างนี้หลังเข้าหลังเข้าแจ็คกี้กำลังไป สวย มันต้องงี้ หมดไหมนะข้างบนมีอีก มีเสียง มีเสียงข้างบน ในเรื่องนี้เสียวอู่เขาใช้พลังอะไร เตะต่อยใช่ไหมระยะประชิด ลูกเตะกระต่ายบิน แต่พอมาโลกนี้ต้องใช้ปืนนะ ลากหัวคมๆ ใช้หมัดมวยไม่ได้ เดี๋ยวโดนยิงร่วง เอาเลยปะ บนบ้านบนบ้านเอาเลยไหม เฮ้ย สองคนสองคน ถอยก่อนถอยก่อนแจ็คกี้ เอา ล่วงเลย และโดดมางี้ มาดิ มาชุบเพื่อนดิ มาชุบเพื่อนดี <laughs> นั่งดูยาวๆเลยพวก เจ๊เจ๊บัตรฟ้าใบหนึ่ง อัญเชิญแจ็คกี้ก่อน สรุปไอเสียงนักพากย์นี่เราสามารถปิดได้ไหมครับ ไอเสียงเนี่ยนั่งดูยาวๆนะพวก มันเริ่มดังแบบบ่อยแล้วอ่ะ อยากปิดจุงไป ไม่แน่ใจปิดได้หรือเปล่านะฮะ เฮ้ยแล้วใครเขาอยู่ตรงฐานสลิงอ่ะ คนนึงขึ้นจุดขึ้นจุด อ้าว โหนไปนู่นแล้ว เฮ้ย มีคนเกิด มีคนเกิด หลังคาบ้านเลย ทำไมลงเงี้ย ไม่เห็นคนหนอ จ้าเอ ไปไหนอะ ข้างบนเหรอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ฮั่นแน่ ขังตัวเองเหรอ <laughs> เจ้าไม่รู้จักเสียวอู่ วงแหวนแสนปีซะแล้ว นี่สีแดงด้วยนะครับ เสียวอู่เก่งไหมในเรื่องไม่ได้ดูเหมือนกัน
เก็บสี่ให้แดงๆ
แต่ผมว่าน่าจะเก่งแหละ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์วิญญาณกระต่ายแสนปีด้วยใช่ไหม เออ ระดับแสนปีนี่ก็น่าจะไม่ธรรมดานะฮะ เดี๋ยวไว้รออ่านสปอยที่คอมเมนต์ <laughs> มันมีคนดูอยู่เรื่องเนี้ย มีกลุ่มคนที่เขาดูอยู่ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ดูนะ ผมอ่านสรุปเอานะครับ ไอ้แล้วใครยิงอ่ะ ข้างล่างเหรอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้เลยเนี่ยจุดขึ้นแดง เราเดินอยู่บนหัวเขา ตามมาตามมา ลงไปงัดเลย กระต่ายอรชรมันสายบู๊อยู่แล้ว ตามพี่มาน้องเฮ้ยนี่นี่ นี่ไง
นั่งดูยาวๆนะพวก
เดินงงอยู่ใต้สะพานในตัวนี้ นี่เสียวอูใช้ปานอัศนีอาจ้า ในเรื่องใช้กระบี่ไหมเสี่ยวอู่คือใช้หมัดมวยเหรอครับระยะประชิดมีแบบกระบี่จอมยุทธอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าหนังจีนส่วนใหญ่จะมีนะเขาจะพกกระบี่กัน และนี่ก็คือชุดใหม่แม่นางเสี่ยวอู่นะครับนางเอกของเรื่องคู่กับถังซานนั่นเอง
ไม่พบเป้าหมายใน
ชุดนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันสวยหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่ได้ดูไงเลยไม่รู้ว่าเขาทำออกมาเหมือนหรือเปล่าอ่ะชอบไปชอบยังไงก็พิมพ์พูดคุยกันได้แล้วกันนะครับ
Na festa do fim de semana.
กวางขาวอยู่กลางเขา ไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ข้าคือแม่นางเสี่ยวอู่ผู้มีวิชากระบี่โบยบิน หญิงใดไหนเราจะเท่าข้าหนึ่งในใต้ล่าคนนี้ <laughs> ไม่น่าใช่แล้วถ้าเป็นกระบี่เนี่ยน่าจะเป็นแบบหนังจีนสมัยก่อนนะครับมีเพลงกระบี่เพลงดาบอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถังซานนี่เขามีพลังวิญญาณยุทธอ่ามันเป็นการ์ตูนแบบว่าเหมือนยุคใหม่แล้วนะครับ
Okay.
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เฮ้ย แว้นมาแว้นมา แว้นมานี่มา ขับรถมาทำไมอ๋อขับมายิงไอ้แก๊งข้างหน้า เล่นด้วยเล่นด้วย นี่เสี่ยวอูสับยิงเป็นไง เจอกระสุนวิญญาณกระต่าย <laughs> เสี่ยวอูลากหัวคมคม เจอใครซัดหมดเฮ้ย หลังไอวอหลังไอวอกลางทุ่งด้วย เจาะเลยเจาะเลย อย่าไปหยอง แล้ววิ่งมาอย่างนี้ก็ตามเพื่อนไปเลยดีครับ
นั่งดูยาวๆนะพวก
เสี่ยวอู่ของอัญเชิญพลังค้อนห้าวเทียน นี่เป็นไงใช้ค้อนห้าวเทียนได้ด้วย วิธีนี้เอาทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเล่นได้ยันปืนนะคิดดู ตามสถิติเดือนนี้มีคนยังไม่กดติดตามถึง สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้ขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึงสิบล้านซับไวๆด้วยนะครับ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งตู้เจ๊ก่อน แวะแป๊บ เฮ้ย เสียงใคร อยู่ดีๆไม่ชอบใช่ไหม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่ไง ยิงยัดไป ยิงแถมให้ด้วย เสียวอู่วิชากระบี่โบยบิน สามารถชักดาบฟันศัตรูได้ เฮ้ย แจ็คกี้ยิงใคร อ๋อ นุ่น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 เติมกระสุนแป๊บ เอ้า แจ็คกี้ <laughs> เดี๋ยวดิ กำลังหากระสุนใส่อยู่ หัวแตก ซ้ำด้วย เอาหัวแตก ล้มสอง ล้มสอง เฮ้ย มีอีก มี มี มีในหมู่บ้านหมดเลย
skill ค้นหาและทำลายเลย
thank you thank you thank you โดน หลังต้นไม้ ออกมาโดนแน่เอาดิ วงมาขวานะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปซ้าย ล่วง รอวิ่งเหรอจ๊ะ <laughs> ไม่ให้วิ่งหรอก เพราะว่าข้าเนี่ยคือเสียวอู่ปานอัศรียังไงล่ะ ไปแล้วคนละเรื่อง ไปออกเดินทาง เสียวอู่ท่องยุทธภพ เราจะใช้วิชากระบี่นำทาง เอ้ย thank you คาตาเนะ ไป แจ็คกี้ go to มุ่งสู่ยุทธภพ เสียวอู่ขับแม็กลาเรนเว้ย ไปฮะ งั้น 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 นี่ แรง แรง ในถังซานไม่มีให้ขับ แต่ในนี้มี <laughs> เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้ามีแน่นอน นอนแน่ๆ มีแน่นอน นี่ใครมาทำอะไรเล่า <laughs> จะเปิดคลังแสงอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้เปิดหรอกแก นี่เนี่ย ฟันซ้ำให้ด้วย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ย
กำลังยึดคลังแสง
แจ็คกี้ มาใครอีกแล้ว แล้วนี่เรามาขโมยคลังแสงเขาเหรอเนี่ย เมื่อกี้น้องคนนั้นเขาเปิดอยู่ไง แล้วก็โดนไล่กลับ เรามายึดแทน <laughs> เรามายึดแทนคลังแสง เผื่อจะมีอะไรเฟี้ยวๆ ให้เสี่ยวอู่เล่น แต่ดูแล้วท่าจะไม่มี มีแต่ปืนนี่แหละล่วงหนึ่ง มีอีก มีคนหนึ่ง แจ็คกี้ยิงอะไรอ่ะ อ๋อ บนป้อมก็มี โอ้ย เราอยู่กลางขอบวงล้อมเลยนี่หว่า กระจายกระจายกัน เฮ้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แล้วยิงใครอ่ะ ยิงใครไม่รู้เห็นเขายิงกันเลยยิงด้วย อ้อมก่อน อ้อมก่อน นี่เดี๋ยวเราต้องเล่นขอบวง มุมนี้ ได้แน่นอน ได้ฟันแน่นอน <laughs> ขับรถไล่ฟันอ่ะ โหดจัดอ่ะ ไม่มีอะไรโหดเท่าวิญญาณยุทธลากหัวอีกแล้ว ลากหัวกระสุนคมๆ <laughs> เอาละ เหลือสี่คนสุดท้ายนะ เมื่อกี้ใครมากดปรบมือ สี่คนสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ใกล้จะจบกันแล้ว แม่เกมนี้ยื้อดีเหลือเกิน ในโดนเห็นข้างหน้าคนหนึ่ง ริมโรงงานหนึ่งคน เราเอาตัวนี้ก่อนไหม
และทำลายเลย
เราควรจะเก็บตัวเดียวก่อนนะ เพราะที่เหลือเขาเหลือกันสองคิด สองคิดแล้วไม่ได้ดังใจไงโยนเลย บ้าบอ ล้มหนึ่งจ้า เฮ้ย ใครมาเปิดกลางทุ่ง ซ้ายหนึ่ง ตรงต้นไม้อีก เอาไอ้ตัวนี้ก่อน ลุยเดี่ยวใช่ไหมเรา พี่โด มาเจอกันหน่อย <laughs> ฟันล่วงหมดอะวันเนี้ย รู้จักหรือเปล่า ปานอัศนีวสันต์นี่ พุ่งไปพุ่งมา เฮ้ย เหลือคนเดียวนี่หว่า คนเดียว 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 อ่า ได้ งั้นข้าจะส่งเจ้าด้วย เพลงกระบี่ ไร้วิญญาณ เจ้าจะต้องเจอกับกระบี่กระต่ายแสนปี เป็นท่าที่ข้าคิดเองเมื่อเช้านี้ นี่แน่ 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 เหนียวซะด้วย และในที่สุดทีมฉลามของเราก็คว้าถ้วยบูย่ามาได้นะครับ เป็นการชนะที่แบบว่าอีหยังวะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดเสี่ยวอู่ชุด collab ถังซานชุดสุดท้ายที่จะเข้ามาแล้วนะฮะ เป็น collab ที่ผมคิดว่ามันจบไปตั้งแต่ patch ที่แล้วนะ มีการลากยาวมายัน patch ใหม่ด้วย เออ งงเลย ก็ลองดูละกันนะ ใครสุ่มได้เก้าเพชรก็น่าจะซื้อเก็บไว้นะฮะ แต่ถ้าเกิดได้ไม่ถึงเก้าเพชรก็ผ่านได้ก็ผ่าน หรือถ้าเกิดอยากสะสมก็ตัดสินใจดูละกันนะครับ